สวัสดีค่ะ เราอยู่ที่ตึกศรีนครินทรวรานุสรณ์นะคะ เป็นโรงพยาบาลของตำรวจนะคะ อ่า ลูกค้ามารับแล้ว งานที่หนึ่ง เสร็จไปหนึ่งงาน งานนี้เรามีรายได้กี่บาทนะคะป๊าป๊า สักครู่นะคะท่านผู้ชม งานนี้เราวิ่งมาจากเมเจอร์รัชโยธินนะคะ มาถึงตึกอาคารศรีนครินทรวรานุสรณ์เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราได้รายได้กี่บาท
ฮะ อืม ร้อยห้าบาท
ได้กี่บาทนะคะ
ร้อยห้าบาท
ได้หนึ่งร้อยห้าบาท ค่าวิ่ง
เมื่อกี้ต้องโอน
ก็โอเค ขอให้วันนี้ได้งานเยอะๆ ขอให้วันนี้ได้งานเยอะๆนะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย